มันอยู่หม่องไอ้หลาลงไปเห็นนั่นล่ะ
<laughs>
มันสิอยู่หั่นล่ะ
บังปลา
ตัวซ่อมมึงนี่
จ้ะ
ปลาดุกหลายนี่
หลายตัวอยู่นะจ้ะ
แต่หนวดปลาดุกนะ
หนวดมันบ่นั่นนะ
หนวดมันขึ้นก็จะปลาดุก
แล้วมันกระโดดขึ้น เห็นไหม หม่องนี้ปลาดุกบักหลายนี่ โอ้ ลม โอ้ ปลาดุกหลายเติบตัวนี้ โอ้ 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 ยังปลา ยังปลาไหล นี่ปลาไหล เอาไปยังกับปลารด นั่นน่ะ ปลาด ปลาดุกตัวนี้ ปลาดุกธรรมชาติตัวนี้ ไม่ปลาดุกเลี้ยง สีจังสีเอิ้นปลาดุกอุ่ยว่ะจ้ะ ปลาดุกหยังกะ เออ งูตัวนั้นบ่ที่มันแล่นไปน่ะ โอ้ ปลาดุกดากะหลาย เข่งเลย ปลาค่อใหญ่ ปลาดุกนำ
เฮ้ย สุดยอดนะคนหัน
เด้อ
เจ้าคนสิบอกว่าแอวมันล้อมเหมือนยังวะ
ไปแล้วนะ มันขี้ตมบ่
แต่หนีมันยังไคได้หนี แรกๆ มันห่วย ซูมิซิอยู่ใส่ผู้แล้ว
<laughs>
โอ้ กินบ่อาย แต่ว่ามันเอาหัวลง ต้องสับลาบเลย
นี่ หุ่น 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 อ้าว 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 โอ้ย ไม่ไปยังจ้ะเนี่ย ปลาเสี่ยม
บ่รับบ่รับบ่รับบ่ว่าง
ไปแล้วก็พอจะโทรศัพท์ไปของเฮาบ่
อีแม่
บ่ไว้ของเฮา ของเฮายังบ่ว่างเด้อช่วงนี้มันเกือกกี่ตมอยู่ ได้ละ บ่ได้จับน้ำหมูจักเทื่อให้จับมันเลยเด้อ ให้ลองมึงจักเทื่อนี่เด้อ อยู่บ่นี่ ฮะ
โชว์จับเลยจ้ะ
โอ้กูอยากจับให้บักเด่นมึงเด้อบัก มันคือว่าบ่มีปลาดู
<laughs> ได้ปะหุ่นนะหุ่นนะโอ้โตง่ายเลยนะ อื้อหือสามโตหุ่นนะ อ่า ปลาหลายเติบอยู่เด้ สามตัว
มันโผล่ไปทางหลังมันก็มาเก็บปลาเดี๋ยวนี้
เดินมาตัวบักแงงเดินตัวจริงจ้ะ
ตัวจับเอาแห้งๆ
โอ้ยบ่ได้ละลงไปละ รู้นี่ปะ
ปลาดุกหนึ่งใช่ไหมผมคือเปอร์เซ็นต์ ปีนห้าไว้อยู่ตัว
ปวดเหี่ยวก็บอกหมู่ ฮะ ปวดเหี่ยวก็ไปเหี่ยวเท่าสิบอกหมู่
ไม่หยัง ไม่
เก็ตมีเก็ต
มาบีบ
เต็มวัตถุอยู่ตัวนี้ปลาเสี่ยมเดินน่ะ
ปลาเสื่อมเนี่ย อันนี้ตัวใหญ่
เออมีแต่ตัวใหญ่แม่ไปเสียมหลาย
อ่าตัวงาม
ไปเหยียบหัวปลาข้าวอีกบาทนี่ย่างมา ตัวออกมาเนี่ย มันเป็นปลาดุกมาดิ เก็บดู
ปลาจริงๆเอาหอมผสมใส่
ไม่ใหญ่มันอยู่
โอ้ยกูหนักคัก
ปลากระเงี้ยงก็มี นี่นะ
เอาคน ดังแล้ว
โอ้โหกระโดดออก
ใบ ไม่ได้กินแล้วมัน
นี่แหละ
จริงแม่งแต่แม่ใหญ่เนาะหักยาก
อืม
บ่แล้วบาด แต่ก็แย่งเด้อบาด
บ่ ก็ยังไรบ่พ่อใหญ่
ห่วยลายเลย
โอ้ยครับตีนแล้วบาด
รับตี
มันเลาะหลายเนาะ
รับตีนแล้วบ่
มุดขี้ตมแล้วว่าท่าน
ว่าเอียนอีหลีตัวหันเอ้ย ได้บ่
ว้า <laughs> นี่ได้ละ
สามารถว่าจะเบียนได้วะ
<laughs> ว่า โอ้โห คุณอ่ะ อืม อ่ะสองตัวตัวนี้ อื้อหือ โอ้โห
บ่มีผู้รับบ่มีผู้รับ
แม่นไผดูนี่
ปฏิเสธรับสายมื้อนี้
มันเลือดไง
มันลึกเนาะ
นี่ยังสามน
อุ้ย
ใหญ่นะ
เย็นไง
เย็นใหญ่หรือเปล่า
เย็นงูเข้าไป ป่าก็ยังอางะอยู่ นี่มองเย็น อันนวดเห็ดบ่
อืม อ้าว ปลาดุกตัวนั้น
เย็นออก
โอ้งามเลยว่ะ
น้อย เอาเนี่ยดู
ใส่นี่ เออ หอมนอนตาย
โอ้ คุณ
เอาเลยแม่เจ้าอย่าให้ลูกให้หลานเจ้าถือจับกะ
ประชาชน
เพิ่งหมดคิดตรง
ทำบึ้แนวว่าว บึ้แนวว่าวข้างมาประตู
เอาหมายเพิ่นบ่เพิ่นหมายถึงว่า ตอนมันเฮ็ดแล้วนะ
เพิ่นบ่ยอมลงมา นี่ไง
โอ้ย ขาสูงไว้จะโค้งอะไรเขียวอะไรครับนี่
บ่
<laughs>
เศร้าไปไม่ได้ยังมันที่ดึงว่ามันขาส่ง
ไม่เห็นอะไร
หาส่งเจ้าของที่
ขาส่งไอ้จ้อยไอ้โฟมนี่นะ
เออ
นี่หนวดพญานาคดิ
อืม
บอกเลยดิ น่าเจ็บตีนะบาดเหยียบยังปากกันยัง
ย่างลัดไปอีกอย่างก็ทางลัด
ว่าสิจับ ปลาตัวนี้ปลาข้าวนี่ว่าสิจับจักตัวเลยบ่ได้จับ จับปลาขาวนี่ละ
เอาบิดาคนเมื่อเลยฮะ
เอ๊ะลูกยายข้ามโอ้โหผักนี่ เบิ่งสิล่ะติ
มันบ่
ย่านไปกันบ่ได้กินเหล้าติ
โอ้ย อืม
เสียมพาอยู่บ่ลูก มาขางไฟมาเอา ผงชูรสใส่ เอาเราถอกใส่
ผงชูรสใส่ปลาบ่เนี่ยหรือใส่หยัง
ใส่เขียบใส่แผล เมื่อแล้วบ่นะ
มันปลารสบ่
อืม
ว่ามันหาเอาที่ตัวใหญ่ไป
โอ้ยมันกกเล็บมัน
ขวดไปขวดมาปล่อยเอียนนะแม่
คิดว่ามันสิบ่ปวดกกเล็บนั่น มันกกเล็บบักไอ้มัน
แม่เพียวปลาเสื่อมแม่
โอ้เนาะ
ห่วย
เบ่งอ่องล่องเลยเนาะห้องมันเนาะ
เออเห็นอยู่ตั้งแต่อันเฮ็ดที่เรีย
โอ้
อันใดปลาดุกมันบ่
ขนาดห้องเบ่งอ่องล่องอยู่ว่ากินอีหยัง
เออจะมา มันกินปลาหน่อยตัว
เออ มันกินอิ่มเลยน่ะ
มันกกเล็บมันจะเจ็บแหละ ตายังกระเจ็บมันกกเล็บหัน แม่ตีถุงกับปูแน่คอยจะไปให้ผัวเจ้า
อะไร อะไรเตะไปปลาอะไร โอ้ยตัวบักไงนึง
เออมันเลี้ยงหมาตะพ่อข่อยนี่ล่ะ มันขาวแต่พี่เจ้าหั่นล่ะ
ตัวซ้ำงูหลด ซ้ำงูเนาะ
บ่ได้ฟังนิทาน
มันหาถุงมาให้เขาแม่
ตัวถ้าจับบางอย่างแบบนี้หรือว่าตัวหรือตัวใหม่
ตัวเขาจับหั่นน่ะ ซุ่มใหญ่มันเอาขึ้นมา
นั่นเป็นป้าสวยนี่นะ
ตัวไม่ได้ไปเอาของมันบ่มื้อนี้
ไปเจ้านายก็ไปเลย
ตัวไปจังโมงเอา
นี่เจ้านายก็ไปแล้วนี่
เอา
โอ้ยอันนี้ก็ลิ้นจะเหล่าบ่กินเด้อ
เขาให้เอาให้ลูก
แบตเตอรี่เบิดเหรอ
ย่านบ่ได้ปิ้งอยู่ดอกปลาหีบนี่ <laughs> เริ่มเขามีตีเก่าแล้ว
อ่ะไปผู้สิตายเป็นยังบาด ตายยังไม่ถึงตัว
ที่ทางไหนเลยวันนี้นะ
มาสร้างขวางเถอะอยากกับว่าปิ้งกินตัวผู้เขาเก็บขึ้นมากกับพ่อแห้ง จะให้ยายแก้วได้ยินเลย อีหลาสิเมียซื้อของใบนี่ว่าติ
จ้าจังจังน้อยกัน
ท่านในไทยสู้เหมือนซ้ำบ่นี่ ก็ไงกินแต่หลัง